ครับผมสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื้อนี้เขาก็สิไปหายิงปลาแม่น้ำโขงกันอีกเช่นเคยครับผม อ่ามื้อนี้มาหมายแถวอำเภอรัตนวาปีครับ มาหายิงอยู่แกงบ้านม่วงบ้านท่าม่วงตานซุ้มครับพี่น้อง มาหมายเก่า หมายบ้านท่าม่วงตานซุ้ม จักสิมีโตบ่นะครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ บรรยากาศก็ ฝนตกลิ้นๆครับแต่หาฝนหาก็เศร้าหรอครับ ฝนเศร้าใหม่ๆนะครับ ก็มีแดดมีแดดจักหน่อยละล่ะตอนนี้แต่ช่วงเช้าน่ะแดดบ่มี ตอนนี้แดดออกแล้วครับก็เลยว่าสิมาลองเบิ่ง ปลานาสิหาวน้ำมันหาวนี่คือมันตื่นตื่นเต้นครับป่ามันตื่นน้ำใหม่นะครับ ภาษาอีสานก็เอิ้นหาวนะครับป่าหาวน้ำ นาสิมีโตหลายดอกผมว่านี่ คิดว่าคงสิได้ยิงง่ายอยู่มื้อนี้ แต่ก็คือจังว่าล่ะครับ ของอยู่ในน้ำครับ เฮาเอาหยังแน่นอนกับมันบ่ได้ดอกครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าดวง ดวงเฮาสิดีบ่ดวงเฮาสิได้ปลาบ่นะครับ โอกาสจะเจอปลาบ่เท่านั้นล่ะครับ ความเก่งความนั่นนี่เอาไว้เป็นรองเอาเอาเอาไว้เป็นอันดับสองครับ เอาดวงเป็นอันดับแรกครับหลักๆเลยครับมาหาปลาแม่น้ำโขงนี่ เจ้าสิเก่งมันได้คันดวงเจ้าบ่หมานเจ้าก็บ่หมานครับ ผมเห็นมาหลายคนแล้วได้ครับมาหาผม มาแต่กวงแต่ไก่ป่าบ่ได้จักตัวก็มีได้ครับ อันนี้ผมเว้าเรื่องจริงเด้ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าผมบ่อยากให้มาหาผมเนี่ยผมอยากให้มาหาครับ ผู้ใดมาผมก็อยากให้ได้ปลากันทุกทุกทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับ มาหามามาหามาต้อนกันก็อยากให้ได้ปลาอยากให้ได้ยิงปลาอยากให้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจังซี่นะครับ บ่แม่นมาแล้วมาเหี่ยวจังซี่นะโอ้ยเดี๋ยวสิว่าผมพาไปหมายบ่มีปลาอีกคือสิว่าซั่นล่ะ จริงๆแล้วหมายทุกหมายที่ผมพาลงน่ะเป็นหมายที่ผมยิงประจำเลยนะครับ เป็นหมายที่ผมได้ปลาทุกมือครับผม ผมก็บ่ได้หวงบ่ได้แพงหมายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นป่าธรรมชาติป่าแม่น้ำโขงป่าน้ำไหลครับ มันไหลมาจากกัน หลายๆประเทศครับจักจีนจักพม่าจักลาวจักไทย สารพัดครับมารวมตัวกันอยู่นี่ครับเป็นป่าน้ำไหล และอีกอย่างหนึ่งป่าผมก็บ่ได้มาซื้อมาปล่อยไว้ครับ ผู้ใดสิมาเอาก็มาโลดครับ อนุญาตครับผมอนุญาตผมบ่หวงบ่แพงหมายครับ เว้าอีหลีนะนี่บ่ได้แพงครับผม ไปมาผมพาลงเบิดได้เลยอยากอยากลงหม่องใดผมพาลงเบิดล่ะ แต่แต่ขอครับช่วงนี้กระชังแนวกระชังป่าเพิ่นบ่อยากให้ไปใกล้ปานใดเด้อ ครับเพราะว่า มันเป็นการรบกวนป่าเพิ่นครับคันคันมากันหลายคนผมไม่อยากให้ไปลงแนวตามแนวกระชังนะครับ คันคันไปยิงแถวกระชังก็ไปแค่คนนึงหรือสองคนก็พอแล้วครับอย่าไปหลายก็หนีครับ คันไปหลายก็หนีมันเป็นการรบกวนป่าเพิ่นนะครับลางเทื่อเพิ่นเอาป่ามาปล่อยไม่ลูกป่าตัวน้อยมันตื่นครับมันแล่นต่ำกระชังป่าเพิ่นสิตายนะครับ อันนี้ผมก็บอกบอกเตือนซุ้ม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับซุ้มเซียนยิงป่านะครับเซียนยิงป่าแต่ละจังหวัดนะครับที่อยากมาลงแม่น้ำโขงนะครับ อ่าขอขอขอความร่วมมือหน่อยนะครับแนวกระชังป่าอย่าเข้าไปใกล้ของเพื่อนหลายนะครับ อย่าไปรบกวนป่าเพื่อนหลายนะครับ ให้ให้พากันหายิงนอกแนวกระชังป่าซะมันจะสีสบายใจก่อนครับ นะครับยิงนอกแนวกระชังป่าจะสบายใจกว่าครับขั้นไปใกล้กระชังป่าเพื่อนหลายเพื่อนก็อยากว่าให้คือจังว่าล่ะ ลางเทื่อลูกป่าเพื่อนตัวน้อยๆอย่างซี่นะ เพิ่นก็อยากแพงแน่เพราะว่าป่ามันตกใจครับป่าน้อยมันบ่คือป่าใหญ่นะครับลางเทื่อมันก็บ่กินเหยื่อจังซี่นะครับ ก็ต้อง เห็นใจเพิ่นใจเฮาแหละครับ คือจังว่าเนาะ เอาตามนั่นแหละครับตอนนี้ผมก็ มาฮอดหมายแล้วครับบางยานี่ผมก็ลืมมาฮอดมาฮอดหมายผมลืมซื้อถุงมือ ได้แล่นออกไปตัวตลาดอำเภอรัตนวาปีอีกรอบนึงไปซื้อถุงมือครับเพราะว่าคันบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ครับ หอยหอยเพียงหอยน้อยๆนะมันหลายครับแม่น้ำโขงนะโตคล้ายๆหอยแมงภู่แหละมันคมครับมันสิบาดมือเอาครับ ของเขาต้องใส่ถุงมือลงมุดน้ำนะครับ แล้วก็ ทีมงานอีสานสายขวก็มาฮอดแล้วเมื่อกี้ผมก็เอาจอดขึ้นรถแล้วครับนั่งอยู่หลังรถกระบะหุ่นสองคนครับ พานบ่อยกับพานโจกครับ ตอนนี้กำลังขี่รถไป อ่าหมองหัวแกงนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ พอลุงอย่างโม่ผมก็จำซื้อแล้วบ่ได้เพิ่นขับไปซี่เป้าอยู่เพิ่นว่าหมองนั่นนะมีต่อไม้ยังไงว่าซั่นเพิ่นสิพาไปเบิ่งหมองต่อว่าซั่น ผมกำลังขี่รถน้ำเพิ่นขึ้นมาครับตอนนี้ อยู่แกงนะครับตอนนี้อยู่แกงแล้ว ฮอดไม้สีลงนะครับเห็นว่าแกงอยู่กลางน้ำครับมีคนจอดเรือซิดเบ็ดพร้อมนะ เห็นไหมครับนะ หมายงามเลยครับ รับรองมีโตแน่นอนครับแต่สิหมานบ่หมานต้องอีกเรื่องนึงครับ ของอยู่ในน้ำครับผมคือจังว่าล่ะ ดวงไผดวงมันครับหมานไผหมานมันของแนวนี้นะครับ เอา โอเคครับเพื่อนๆ ขับรถน้ำเพื่อนจักหน่อยกันครับผมตอนนี้ก็ฮอดหมายแล้วครับจอดรถไว้พุ่นละนะครับจอดรถอยู่ ใต้ป่ายางน้อยพุ่นละ กำลังยางมาเบิง สภาพไม้ครับมื้อนี้ มากับทีมงานอีสานสายขัวคือเก่าแล้วครับมากันสามคนมื้อนี้ครับ ของผมมาผู้เดียวทีมงานอีสานสายขัวมากันสองคนครับมื้อนี้เบา เบาโจกครับกับเบาบอยครับ สำรวจไม้อยู่ น้ำมันก็สีมัวๆเนาะมื้อนี้เนาะ คือบ่เนาะ
ซ้ำเก่าเลยพี่ก๊อฟ
คือบ่คือก็คือเก่าละมาฮอดแล้วต้องในมุดคือเก่าละ
คันคันคันไปก่อนได้หั่นไปเพื่ออีกก่อนนะว่าอยู่บัดนี้เฮาสิมันสิเป็นหลืบหินจังซี่น้ำมันวนอยู่หั่นป่าเมือมีแต่มองดอกมีแต่มองดอกบ่เบ็ดบ่มีดอกหั่น
ก้อนเลย ว่าหันละมองมันเป็นญาติในก้อนเบ็ดน่ะ
บ่มองมองนี่มันก็บ่ได้ใส่นั่นมันใส่ยันยันพุ่นน่ะมองนั่นพุ่น
อันอันอันไม้ไผ่นี่มันคืออย่างเขาเจ้านี่
แผลแผลเก่าเขาเจ้าไหลมานะหั่นนะ
บ่บ่ไม้ไผ่นี่นะเป็นเป็นท่อน
โอ้นี่วะโปเบ็ดเขานี่นะ
โอ้
พี่เขาเขาไปลัดใส่พี่รถ
โอ
นี่เดี๋ยวเห็นหินอยู่ก่อนนี่
้
เดี๋ยวปลาก่อน
ผมเสียวแต่มองเนี่ยเบ็ดเพียกผมว่าย่านเนี่ยเบ็ดเพียกยังพอได้มีดปาดดวงเบ็ดออกได้อยู่เด้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้ป่าบ่อน
มันแนมเห็นหินอยู่
เนี่ยมันยุดไปได้อยู่น่ะแต่มัน
แต่ว่าใต้ลงไปหาบ่มีเบ็ดมีแต่มองหั่นน่ะ
ใต้ใส่
ใต้เนี่ยเนี่ยโปนั่น
โอ้อันนั้นเป็นเป็น
หมุกต้องเข้าหมดน่ะ
เออ
เป็นเกลอนน่ะคืออันเกลอนมองมันบ่นั่น
มอง
โอ้ยบ่ไกลดอกมันสิยุ่มบ่ <laughs> เอานี่แหละสภาพไม้พี่น้องเบิ่งเอารถนี่สภาพไม้บ้านท่าม่วงครับแกงบ้านท่าม่วง
อันนั้นน่ะ
เขา
กอไผ่ห้างน่ะเห็นบ่เจดีย์ย้อนอันนั้นมันเป็นกอบักแง่เห็นบ่
เขา
ปลาปลาข้าวเฟืออยู่หั่นล่ะ
โอ้มันยิงเอาแล้วมือมือมือนั้นมันยิงเอาแล้วหกโล
โอ้นี่เลยไปกอบปลาบอลนี่เลย
เออปานไหนนี่ อัน ลุงซื้ออย่างนี่
มงคล
โอ้ลุงลุงมงคลอันนี้เจ้าถิ่นครับเพิ่นพามาเบิ่งหมาย
เออ
เพิ่นซี้เบิ่งว่า
อยู่แพ้สูบน้ำแล้วว่าซั่น
เออ กอพอกอไผ่มันจมอยู่หม้องไหนเพิ่นนั่นเพิ่นประจำอยู่อันอ่าแพแพสูบน้ำเป็นแพชลประทานนี่แหละ
แพ้สูบ
อ่าปล่อยน้ำเข้าหมู่บอกหมู่บ้านนะครับ อันอยู่บ้านท่าม่วงครับ
ขาดลุงบ่ได้เด้ขาดลุงบ่ได้ใส่น้ำครับ
อืมคันบ่มีลุงนี่บ่มีผู้เปิดปิดน้ำไหมเด้อครับ <laughs> ผู้
ว่าหรอกเออ เพราะว่าน้ำน้ำเขาส่งไปตันซุ้มมันได้หลาย
อืม โอ้แพสูบน้ำสูบสูบส่งไปตานซุ้มมาดี
เออ
นะครับ
มันมีสามแพนะบ้านเดียวนะเด้แพหนึ่ง
โอ้ยแพนึงอยู่พุ่นมาดี
เออพุ่นไปอีกพุ่นแพหนึ่งหั่น
โอ้ฟ้าฟ้าพุ่นเนาะไกลๆพุ่นเนาะ
เออเออนั่นล่ะ
อืม
แพหนึ่ง
แพสูบน้ำครับ
อันนี้ของเขานี่สูบน้ำหนึ่งเขาเอิ้นแพสูบหนึ่ง
สูบน้ำหนึ่ง
อืม
แพสูบหนึ่งสูบสองสูบสามก็ไล่ได้พวก
เอาจังใดก็ถ่ายชมคลิปใต้น้ำกันเลยครับตอนนี้ก็ฮอดไม้กันละกำลัง โซเลกันอยู่ครับ
กำลังหนาว
โซเลคือว่าวางแผนประชุมกันนั่นแหละครับประชุมกันว่าสิลงหม่องไหนดี กำลังออกความคิดเห็นกันอยู่ครับตอนนี้
ลองลองมาหรอฟังนะ
ว่าสิลองเลาะแนวตะฟังนี่ขึ้นไปพุ่นละครับ
ลองมา
ลุงว่าเทิงๆหม่องก่อไฟมีหม่องทางลงอยู่เด้
นี่นี่สิพายางไปลงทาง
ทั้งหน้าพูนกับวัดพระธรรมกายนะครับเห็นมาพุ่น
บ่ต้องงายางขึ้นไปที่
ดอกบัวใหญ่ๆอยู่พุ่นครับผมซูมเข้าไปเบิ่งพุ่นครับอยู่ทางโค้งพุ่นเห็นไหมครับพุ่น นั่นละไกลๆกันละครับวัดพระธรรมกายอำเภอรัตนวาปี
คันเว้าคันคันเว้าแล้วนี่ คันเว้าแล้วนี่ คันบัดนี้รถนี่ติ
รถแดง
รถเฮานี่น่ะไปลงแพสูบน้ำตัวนั้นลองมามีแต่โคนแน่น มีแต่ไม้ได้
เอาโอเคครับถ่ายชมคลิปใต้น้ำกันเลยครับ
เออ
เอารถเข้าไปได้
เลิก ไปได้
เสือกพันต่อของยาดิ น้ำแห้งหมดครับ ปปากตัวแรกของมือนี้มาแล้ว อันตรายหลายครับ เสือกก็หน่อยพันต่อของยาดิ เมื่อยเมื่อยเมื่อยน้ำก็แห้งแห้ง เป็นแต่มีปลาข้างขนาดครับต่อนี่ต่อผมไง นี่แล้วเป็นสาลายทั้งก่อเลย ตกปลาครับปลาครับปลาครับ ปลาครับครับ ปลาครับครับ เกือบยิงบ่ถึก อยู่ไก่หลาย ตัวสวยครับไส้น่าจะเกือบโลตัวนี้ ปลาเพี้ยตัวแรกครับของมือนี้ ตัวแรกยิงมาแล้วครับประมาณโลกัว ใส่สวยครับ โอเคครับ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยน้ำแห้งไหล ระดับน้ำหก ระดับน้ำที่มุดวงยานี่จุดจุดที่ยิงปลาเพี้ยครับ หก หกจุดเก้าเมตรครับลงไปวงยานี่ มุดลงไปแค่ยี่สิบเจ็ดนาทีก็ได้ยิงแล้วครับยี่สิบเจ็ดวิก็ได้ยิงแล้ว โอเคครับตัวประมาณโลกัวนี่แหละ ตอนแรกไม่ใช่ประสูตรนะ ตัวเป็นโล ตอนแรกที่ยิงประสูตร ยิงกว่าเปลี่ยนเดี๋ยว เอามาเปลี่ยนหน่อยจ้อย โอ้สกายยิงประสูตรแล้วก็แล้วภาษาตัวไง คาลีลาหลายสละ มาเป็นมู เออปลาเปลี่ยนครับปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนแม่น้ำโขง ตัวอ้วนๆท้องไข่ๆ <laughs> น้ำแห้งไหลส่วนในแต่ละตัว ปลาค้ำครับ ใส่ก็เกือบเกือบโลนี่แหละ ใส่สวยอยู่ครับ ตัวที่สองของมือนี่แหละปลาค้ำ มาเป็นสาว มาเป็นสาวตัวที่ยิงตัวได้ดีเว้ย ปลาปาก ใส่สวยครับ เขามาเป็นมูเลยบางยาเนี่ย จักสิยิงตัวได้ สัตว์ซะยานบ่ได้กิน <laughs> เอาก้อนรถละ ตัวน้อยสร้างมัน เกือบโลย นายเกือบโลยดอกตัวนี้ โอเคครับ สุดยอด ก๊อกแรกครับผมขึ้นมาละ ใส่ถังน้ำแข็งไว้เรียบร้อยละ ปลาบ่ค่อยมีครับสิง่ายไม้แล้วครับ ถ้าเบิ่งก๊อกสองนะครับจากสิหมานประมาณ อันนี้คือก๊อกแรก ก๊อกแรกขึ้นมาแล้ว ก๊อกแรก สี่โมงแรงครับ ก๊อกสองอีกที่ครับจากชั่วโมงกว่า <laughs> สี่โมงแรงแล้วนี่ สองนาทีสี่โมงแรงครับ ถ้าเบิ้งก๊อกสองครับกำลังง่ายไหมโอเคครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับสรุป รอบสองแห้วครับบ่ได้ปลาจากตัวได้แต่รอบแรกครับ รอบแรกได้ปลาหกตัวครับ ปลาปลาค้ำสามปลาปากปลาปากตัวหนึ่งปลาเพี้ยตัวหนึ่งปลาเปียนตัวหนึ่งครับ หกตัวนะครับ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยกะว่าสิมานํหาปลาคังบ่พอจ้อย พลาดเลย พลาดปลาคังเลยมื้อนี้ พลาดปลาคังพลาดปลาคังแต่ได้ปลาคำ <laughs> อันนี้ผลงานของ ทีมงานอีสานสายขัว นี่ครับ ปลาปากขึ้นกันครับ ปลาปากปลาเปียนได้ฮอตปลานกเขาครับมื้อนี้ปลาข้อก็ได้ครับ <laughs> มีแต่ของแปลกมื้อนี้ <laughs> คอใหญ่รุ่นโลกลัวไปแล้วเว้ย เออโลขีดมา
แกงใส่น้ำไม่สมบัดนี้
ไม้ มาซ้ำไม้เก่าครับรอบ รอบเศร้าลง รอบเศร้าลงหมายใหม่ บ่เศร้าหรอกไปเที่ยงรอบเที่ยงลงลงหมายใหม่ รอบแรงเสียวังสี่โมงแรงย้ายหมายว่าสิมายิงจักชั่วโมงหนึงว่าซั่น
บอกว่าอย่าอย่ามาเด้อตาลซุ่มบัดนี้ป่าเบิดแล้ว
เออเนี่ย ย้าย ย้ายมาหมายตามซุ่มว่าซั่นมิดกิรี
ป่าเบิดแล้วอย่ามาเลย
มิด มิดซีรีบ่เห็นฮอดป่าครับ ตัวเดียวก็บ่พอครับป่าใหญ่พ่อพ่อไอ้รุ่นน้ำสามนิ้วนี่แหละซ้ำกองไผ่หลายแท้ อัน รุ่นรุ่นขี้ข้านขึ้นลำกล้องปืนนั่นบ่ไหวบ่ไหว สงสัยหลังวันพระสิได้ย้ายหมายแล้วครับ เปลี่ยนแนวกันป่ามันอยากตื่นแล้วพวกเขาละผู้ใดสิมาหมายนี่ก็บ่ต้องมาแล้วครับเสียเที่ยวเปลืองค่าน้ำมันละล่ะ
ป่าตื่นแล้วครับ
<laughs> ป่าตื่นแล้วป่าตื่นแล้ว เอาโอเคครับมื้อนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง golfสายซุ่มดำยิงปลาน้ำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า <laughs> อันนี้บ้าวบ่อย <laughs> บ้าวบ่อย
บ่เหี่ยวแล้วครับบ่เหี่ยว
เออ บ้าวบ่อยบ่เหี่ยวเพิ่นว่า หมายป่าอีไทยเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่พ้อปลาข้าวได้มื้อนี้ปลาขาวอีไทยมื้อนั้นกลายเป็นปลาข้าวได้ไงวะ
ไปสัตว์มาขาวไอ้ไทยอยู่เมื่อกี้นั่น
เออ บ่โอ้หลายแท้
แม่
เอาโอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศงามแรงๆ ริมฝั่งโขงนะครับ
ลง
ฝั่งไทยฝั่งลาวอาทิตย์ตกทางฝั่งลาวพุ่นละ
ขึ้นทางเฮาลงทางพุ่น